ว้าว สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ รถหายากมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถเบนซ์รุ่น E สอง สอง ศูนย์ ซี ดี ไอ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ หายากมาก ๆ เลยนะคะ หน้าธนูแล้วนะคะ ปี สองพันแปด ค่ะ รุ่นคลาสสิกนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory สาม จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าลายไม้นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ นี่ค่ะ รุ่นคลาสสิกนะคะ หรูหรามาก ๆ เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หายากมาก ๆ เลย ใครกำลังหารถเบนซ์รุ่นนี้อยู่นะคะ รีบด่วนเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ เก็บรายละเอียดงานให้อีกทีหนึ่งนะคะ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เองค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ดาวน์ ห้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถเบนซ์คลาสสิกนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory ทั้งทั้งคู่เลยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะแอร์แบ็กรอบคันค่ะ สภาพดีค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ รถ Benz E สอง สอง ศูนย์ ซี ดี ไอ รุ่นคลาสสิกนะคะ ปี สองพันแปด ค่ะ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ดาวน์ ห้าหมื่น บาทค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ